นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เวสสวัณโณ มเหสักโข ยักขะราชา มหิทธิโก ตังปูชนาวะ เสเนวะ โสมังรักขตุ สัพพทา อันตรายโย จะนัสสันตุ ปาปัคคะโห จุปัททโว วัฑฒตัง โขมะมังลาโภ สทาโสถี ภวันตุเม เวสสวัณโณ มเหสักโข ยักขะราชา มหิทธิโก ตังปูชนาวะ เสเนวะ โสมังรักขตุ สัพพทา อันตรายโย จะนัสสันตุ ปาปัคคะโห จุปัททโว วัฑฒตัง โขมะมังลาโภ สทาโสถี ภวันตุเม เวสสวัณโณ มเหสักโข ยักขะราชา มหิทธิโก ตังปูชนาวะ เสเนวะ โสมังรักขตุ สัพพทา อันตรายโย จะนัสสันตุ ปาปัคคะโห จุปัททโว วัฑฒตัง โขมะมังลาโภ สทาโสถี ภวันตุเม เวสสวัณโณ มเหสักโข ยักขะราชา มหิทธิโก ตังปูชนาวะ เสเนวะ โสมังรักขตุ สัพพทา อันตรายโย จะนัสสันตุ ปาปัคคะโห จุปัททโว วัฑฒตัง โขมะมังลาโภ สทาโสถี ภวันตุเม เวสสวัณโณ มเหสักโข ยักขะราชา มหิทธิโก ตังปูชนาวะ เสเนวะ โสมังรักขตุ สัพพทา อันตรายโย จะนัสสันตุ ปาปัคคะโห จุปัททโว วัฑฒตัง โขมะมังลาโภ สทาโสถี ภวันตุเม เวสสวัณโณ มเหสักโข ยักขะราชา มหิทธิโก ตังปูชนาวะ เสเนวะ โสมังรักขตุ สัพพทา อันตรายโย จะนัสสันตุ ปาปัคคะโห จุปัททโว วัฑฒตัง โขมะมังลาโภ สทาโสถี ภวันตุเม เวสสวัณโณ มเหสักโข ยักขะราชา มหิทธิโก ตังปูชนาวะ เสเนวะ โสมังรักขตุ สัพพทา อันตรายโย จะนัสสันตุ ปาปัคคะโห จุปัททโว วัฑฒตัง โขมะมังลาโภ สทาโสถี ภวันตุเม เวสสวัณโณ มเหสักโข ยักขะราชา มหิทธิโก ตังปูชนาวะ เสเนวะ โสมังรักขตุ สัพพทา อันตรายโย จะนัสสันตุ ปาปัคคะโห จุปัททโว วัฑฒตัง โขมะมังลาโภ สทาโสถี ภวันตุเม เวสสวัณโณ มเหสักโข ยักขะราชา มหิทธิโก ตังปูชนาวะ เสเนวะ โสมังรักขตุ สัพพทา อันตรายโย จะนัสสันตุ ปาปัคคะโห จุปัททโว วัฑฒตัง โขมะมังลาโภ สทาโสถี ภวันตุเม